เชิญคุณนิพนธ์คนขยันครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ผมนิพนธ์คนขยัน สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดบึงกาฬ ขอหารือผ่านท่านประธานไปยัง รัฐบาลครับโดยเฉพาะท่านพระท่านนายกรัฐมนตรี ปัญหายาเสพติดครับ วันนี้บึงกาฬบ้านของผม สาหัสสากันครับท่านประธานครับยี่สิบห้ากันยาที่ผ่านมานี่ มีการยิงกันตายสองศพ เหตุเบี้ยวค่ายา และก่อนหน้านี้ท่านประธานครับขออนุญาตพี่น้อง ศรีวิไลไม่อยากซ้ำเติมแต่ขออนุญาตกล่าว ลูก ติดยาบ้า ขอเงินแม่ไม่ได้ ฟันคอแม่ตายครับ และวันนี้ลูกหลานติดยากันงอมแงม จะเป็นบ้ากันแล้ว สุดท้ายพ่อแม่ก็จะเป็นบ้าด้วย วันนี้ พรรคเพื่อไทยโดยพระท่านนายก รัฐมนตรี ท่านเศรษฐาขออนุญาตเอ่ยนามท่านนะครับทวีสินพันวัฒน์จะนั่งหัวโต๊ะปราบยาเสพติด ก็อยากให้ท่าน พระท่านนายกนะครับ รีบดำเนินการ ตรงนี้หน่อยเพราะว่าพี่น้องประชาชนเยาวชนของชาติ เริ่มสติไม่ดีแล้วครับ และฝากไปยังผู้มีสีทั้งหลาย ให้เลิกหากินกับพวกนี้ซะ และโดยเฉพาะ ตำรวจที่ดีขอบคุณชมเชย ตำรวจที่หากินกับพวกนี้ ขอความกรุณาเถอะ อย่าซ้ำเติมกับพี่น้องประชาชน กับลูกหลานเราเลย ดังนั้นฝากพระท่านนายกได้นั่งหัวโต๊ะ กำชับ เจ้าหน้าที่ของบ้านของเมืองทุกสี ที่หากินกับยาเสพติดจะได้เลิก เอาโทษสถานหนัก จัดการกับข้าราชการเหล่านี้ ที่แตกแถวไปหากินกับยาเสพติดครับท่านประธานครับขอบคุณครับ
ครับต่อไปขอเชิญคุณปรีติเจริญศิลป์ครับ
สวัสดีครับท่านประธานผมปรีติเจริญศิลป์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนนทบุรีเขตห้าครับวันนี้มีเรื่องหารือท่านประธานหกเรื่องด้วยกันครับเรื่องที่หนึ่งครับปัญหาน้ำท่วมขังครับหลังโรงเรียนปากเกร็ดบริเวณซอยแจ้งวัฒนะปากเกร็ดหกครับขอสไลด์ขึ้นด้วยครับ เนื่องจากประชาชนได้รับความเดือดร้อนเวลาฝนตกหนักครับน้ำระบายช้ามากเพราะเป็นพื้นที่ต่ำครับอยากจะให้ทางเทศบาลนครปากเกร็ดช่วยดำเนินการแก้ไขปัญหานี้ให้กับประชาชนด้วยครับเรื่องที่สองครับปัญหา น้ำเน่าเสียมีกลิ่นเหม็นมากครับบริเวณสถานีสูบน้ำคลองทองหลางครับวันนี้ประชาชนก็เอาน้ำมาให้ผมด้วยครับว่าน้ำสีเนี่ยตอนนี้สีข้นมากครับ ก็อยู่ในซอยศาลเจ้าหลังตลาดพิชัยนะครับก็คาดว่าน้ำเสียอาจจะมาจากไหลมาจากทางหมู่บ้านเคหะนะครับอยากให้เทศบาลนครปากเกร็ดร่วมลงมาดูและเป็นเจ้าภาพในการแก้ไขปัญหานี้ให้ด้วยครับเรื่องที่สามครับปัญหาน้ำท่วมขังเมื่อมีฝนตกครับบริเวณถนน นบหนึ่งศูนย์ศูนย์เจ็ดครับระยะทางประมาณสามกิโลเมตรครับไม่มีท่อระบายน้ำครับประชาชนที่ตำบลลำโพและตำบลคลองข่อยเดือดร้อนมากครับอยากจะขอให้ทางกระทรวงคมนาคมกรมทางหลวงชนบทพิจารณาดำเนินการหาจัดทำท่อระบายน้ำให้ด้วยครับเรื่องที่สี่ครับปัญหาภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างครับในพื้นที่ที่มีน้ำท่วมขังอยู่ตลอดเวลาครับในตำบลเกาะเกร็ดครับประชาชนเดือดร้อนมากเนื่องจากที่ดินเดิมครับที่เป็นที่ดินเกษตรกรรมอัตราภาษีล่าสุดครับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับแต่ถ้าหากมีน้ำท่วมเนี่ยเขาถูกตีความให้เป็นที่ดินรกร้างว่างเปล่าอัตราภาษีเพิ่มขึ้นเป็น ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ครับสามสิบเท่าครับจากภาษีเดิมครับดังนั้นอยากให้กระทรวงการคลังช่วยหาหลักเกณฑ์การพิจารณาในพื้นที่ที่มีน้ำท่วมขังอยู่ต่อเนื่องครับเพื่อให้ให้ประชาชนได้รับความเป็นธรรมครับเรื่องที่ห้าครับ เรื่องการเดินทางไปโรงพยาบาลปากเกร็ดสองครับเนื่องจากไม่มีรถขนส่งสาธารณะครับประชาชนเดือดร้อนมากต้องจ่ายค่าแท็กซี่กว่าสามร้อยบาทครับ อยากให้ให้กระทรวงคมนาคมช่วยเร่งดำเนินการจัดหารถขนส่งให้ด้วยครับเรื่องที่หกครับปัญหา การก่อสร้างสนามฟุตซอลมูลค่าหกสิบล้านบาทครับประชาชนได้มีการร้องเรียนและในสื่อโซเชียลมีเดียจำนวนมากถึงความเหมาะสมความคุ้มค่าและความถูกต้องครับเนื่องจากการใช้งบประมาณส่วนนี้มีการโยกงบประมาณส่วนอื่นมาใช้ครับไม่ว่าจะเป็นงบเงินเดือนครู ครับแล้วก็งบการบำบัดน้ำเสียต่างๆรวมถึงหกสิบล้านบาทอยากให้ผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีปปชและสตงครับลงมาตรวจสอบให้ให้เกิดความกระจ่างด้วยครับขอบคุณครับ
ขณะนี้คณะผู้เข้าร่วมโครงการสัมมนา เครือข่ายผู้นำ นักประชาธิปไตยจำนวน เก้าสิบ คนครับกำลังมานั่งฟังการประชุมของสภาครับ สภาผู้แทนราษฎรขอต้อนรับทุกท่านครับ ต่อไปขอเชิญคุณกอซี มามุครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพกระผมนายคอซีมามุ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดปัตตานีเขตสองอำเภอโคกโพอำเภอหนองจิกพรรคพลังประชารัฐ ท่านประธานที่เคารพครับ กระผมมีประเด็นหารือต่อท่านประธาน ผ่านไปยังนายกรัฐมนตรี คือในประเด็นความล่าช้า การจ่ายค่าตอบแทน สมาชิก และผู้บริหารท้องถิ่น นะครับเป็นเงินเสี่ยงภัยในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ นะครับประกอบด้วยจังหวัดปัตตานีจังหวัดยะลาจังหวัดนราธิวาสและสี่อำเภอของจังหวัดสงขลา ท่านประธานที่เคารพครับ ในในตอนที่ผมทำหน้าที่ ประธานชมรมผู้บริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยได้ยื่นข้อเสนอต่อภาครัฐ ให้นำเสนอ สวัสดิการการปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่เสี่ยงภัยจังหวัดชายแดนภาคใต้ นะครับ ตามกฤษฎีกาเนี่ย เงินสวัสดิการการปฏิบัติงาน พื้นที่ พิเศษพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่และแก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่สาม ปีสองพันห้าร้อยหกสิบเนี่ยว่าด้วยบำเหน็จความชอบสำหรับเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานจังหวัดชายแดนภาคใต้ นะครับ ท่านประธานที่เคารพครับต่อมาเนี่ยวันที่ยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกเนี่ย ได้มีการประชุมคณะกรรมการยุทธศาสตร์ด้านการพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้ ครั้งที่หนึ่งโดยมีพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ เป็นประธานในการประชุม มีวาระเห็นชอบในการสนับสนุนเงินสวัสดิการเบี้ยเสี่ยงภัยให้กับผู้บริหารท้องถิ่นและสมาชิกสภาท้องถิ่น นะครับแต่วันนี้เนี่ย เข้ามาเดือนกันยาเนี่ยยังไม่มีการจ่ายเงินเบี้ยเสี่ยงภัยให้กับผู้บริหารท้องถิ่นและสมาชิกสภาท้องถิ่นครับท่านประธาน นะครับท่านประธานที่เคารพครับ การจ่ายเงินค่าตอบแทนพิเศษหรือเบี้ยยังชีพยังไม่มีใครได้รับ ผมจึงขอนำเรียนท่านประธานสภาไปยังนายกรัฐมนตรีท่านเศรษฐาทวีสินได้มีบัญชาสั่งการให้หน่วยงานที่รับผิดชอบเร่งรัดดำเนินการให้กับผู้บริหารท้องถิ่นและสมาชิกสภาท้องถิ่น ในฐานะผู้ปฏิบัติพื้นที่เสี่ยงภัยได้รับความเท่าเทียมการรับเบี้ยเสี่ยงภัยเหมือนกับหน่วยงานราชการอื่นครับขอขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับต่อไปขอเชิญคุณชัยชนะเดชเดโชครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ กับผมชัยชนะเดชเดโช สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร นครศรีธรรมราชพรรคประชาธิปัตย์ สืบเนื่องจาก พี่น้องประชาชนตำบลนาโพ อำเภอทุ่งสงทำหนังสือร้องเรียนถึงนายเฉลิมภพ เมืองมีศรีนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนาโพ เนื่องจากว่า มีโรงไฟฟ้าที่อยู่ในพื้นที่ได้สร้างความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนโดยมีรถบรรทุกหนักที่ส่งวัตถุดิบให้กับโรงไฟฟ้า บรรทุกวัตถุดิบเข้าโรงไฟฟ้าโดยไม่มีการปิดกั้น คลุม วัตถุดิบและก็บรรทุกเกินน้ำหนักทำให้ถนนในพื้นที่ ชำรุดผุพังขอวีโอและแผ่นสไลด์ด้วยครับ ท่านประธานดูนะครับนี่รถภาพที่บรรทุกเข้าโรงไฟฟ้านะครับทุกต่อไม้นะครับไม่มีผ้าคลุมบรรทุกเกินน้ำหนักนะครับทำให้ถนนในพื้นที่พังนะครับแล้วก็ ในโรงไฟฟ้าแห่งนี้เป็นโรงไฟฟ้าไบโอแมสนะครับซึ่งจะมี ควันจากการจุดเชื้อเพลิงซึ่งควันนี้เราก็ไม่ทราบว่าในเชื้อเพลิงที่ขุดเนี่ยเป็นตอไม้อย่างเดียวหรือนำถ่านหินไปเผาด้วยหรือเปล่านะครับก็ผมก็พี่น้องประชาชนก็ได้รับความเดือดร้อนเนื่องจากว่ามลภาวะในพื้นที่ก็เยอะนะครับผมอยากจะนำเรียนท่านประธานนะครับหารือท่านประธานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกหน่วยงานไม่ว่ากระทรวงพลังงาน ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดนครศรีธรรมราช สิ่งแวดล้อมจังหวัด องค์การบริหารส่วนจังหวัดที่เป็นเจ้าของถนนเส้นนี้อยู่นะครับ กรมแล้วก็ตำรวจทางหลวงนะครับให้เข้าไปตรวจสอบเรื่องนี้โดยเร่งด่วนเพราะพี่น้องประชาชนมีความเดือดร้อนมากแล้วก็อยู่ภายใต้บรรยากาศอย่างนี้มานานแล้วนะครับก็นำเรียนท่านประธานไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วยครับขอบคุณมากครับ
ครับต่อไปขอเชิญคุณสมศักดิ์บุญบุญประชมครับ
ครับ กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ผมนายสมศักดิ์บุญประชมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เขตสิบอุบลราชธานี พรรคเพื่อไทยรวมพลัง มีเรื่องหารือท่านประธานสองเรื่องครับ เรื่องที่พี่น้องประชาชนฝากมาเรื่องที่หนึ่งครับเรื่อง อา จุดผ่อนปลน ช่องอานม้าครับ จุดผ่อนปลนช่องอานม้ารัฐบาลประกาศเปิดเมื่อวันที่สิบเก้ากันยายนพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า รัฐบาลสมัยนั้นครับอยากจะเปลี่ยนจากสนามรบให้เป็นสนามการค้า ซึ่งปัจจุบัน จุดผ่อนปลนช่องม้า ประกาศมาเป็นเวลายี่สิบเจ็ดปีแล้วครับท่านประธาน จุดผ่อนปลนช่องม้าจะเปิดให้พี่น้องประชาชน ค้าขายได้สองวันครับในวันอังคาร และวันพฤหัสบดี พี่น้องสองประเทศจะเข้ามาซื้อขาย ในฝั่ง กัมพูชา ติดกับอำเภอจอมกสามจังหวัดพระวิหารครับ ฝั่งไทยติดกับอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งปัจจุบัน ชาวกัมพูชาเข้ามาซื้อสินค้า ในประเทศไทยประมาณหกร้อยถึงพันคนครับและนำเงินมาซื้อจับจ่ายใช้สอย ในพื้นที่วันละ หนึ่งล้านห้าแสนถึงสองล้านบาทต่อวันครับ ปัจจุบันจุดผ่อนปลนช่องอานม้า ให้ให้พี่น้องประชาชนอยากจะเปลี่ยนจากจุดผ่อนปลนช่องอานม้า ให้เป็นด่านถาวรครับ ก็ผม จึงอยากฝากท่านประธานไปถึงรัฐบาลอยากให้เปลี่ยนจากจุดผ่อนปลนให้เป็นด่านถาวรครับจะได้ให้พี่น้องประชาชนสร้างรายได้ ในพื้นที่ครับและเรื่องที่สองครับ เรื่องถนนสองสองสี่แปด ช่วงกมที่สามสิบสองถึงกมที่สามสิบสาม ช่วงหน้าโรงโรงพยาบาลอำเภอน้ำยืนถึงศาลหลักเมืองอำเภอน้ำยืน เป็นถนนสี่ช่องจราจร และทำให้เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งอยากฝากท่านประธาน ไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยจัดงบประมาณ ไปทำไฟฟ้าส่องสว่างให้กับพี่น้องประชาชนด้วยครับขอขอบคุณครับท่านประธานครับขอบคุณครับ
ครับต่อไปก็เชิญคุณรัชพงศ์สร้อยสุวรรณครับ
เรียนประธานที่เคารพ ผมรัชพงษ์สร้อยสุวรรณสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดตากเขตสองพรรคก้าวไกล วันนี้ผมมีเรื่องหารือท่านประธานสองเรื่องครับ เรื่องแรกฝากท่านรัฐมนตรีกลาโหมไปถึงกองทัพครับ อำเภอพบพระจังหวัดตากมีพื้นที่ทหารเรียกว่าโครงการพัฒนาพื้นที่เฉพาะหรือพปพและโครงการจัดสรรที่อยู่อาศัยพื้นที่ทำกินหรือจคพ ที่อนุมัติโดยมติครม.ให้ราษฎรย้ายถิ่นฐานจากป่าทุ่งใหญ่นเรศวรมาตั้งรกรากในตำบลคีรีราษฎร์และตำบลรวมไทยพัฒนา คราวละสามสิบปีปัจจุบันหมดอายุไปเมื่อปีสองพันห้าร้อยหกสิบสามครับ ท่านประธานครับท้องถิ่นอยากพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานขอป่าไม้ ให้ไปถามทหารขอทหารให้ไปถามป่าไม้ ช่วยส่งมอบกันให้เป็นเรื่องเป็นราวเป็นทางการด้วยครับ ประกาศให้ทราบว่าต้องไปขออนุญาตที่ใครขอหน่วยงานใดใช้พื้นที่ครับ หากทหารยังไม่คืนพื้นที่ฝากท่านรัฐมนตรีกลาโหมเร่งรัดด้วยครับ ราษฎรลำบากมากไร้การพัฒนาบางหมู่บ้านขอแค่ถนนกันตาย ไม่ตายระหว่างเดินทางไปโรงพยาบาลก็พอครับ นายกอบตเปลี่ยนมากี่คนก็ทำอะไรไม่ได้ครบสี่ปีก็สอบตกไม่มีผลงานเพราะจัดการพื้นที่ไม่ได้ครับ เรื่องนี้ต้องขอฝากรัฐมนตรีทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมช่วยพิจารณาด้วยครับเรื่องที่สองครับท่านประธาน เขตผมเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษชายแดนสิ่งที่พิเศษคือหนึ่งหลังคาเรือนหนึ่งแรงงานต่างด้าว ขึ้นทะเบียนรายปีทำบัตรให้เสียเงินเป็นหมื่น ไม่นานก็หนีเข้ากรุงเทพชั้นใน ไม่ขึ้นทะเบียนให้ก็โดนจับ ส่วนแรงงานต่างด้าวเพื่อการเกษตรก็ทุกข์หนักครับมีวงรอบในฤดูเพาะปลูกสามเดือนบ้างหกเดือนบ้าง แต่ต้องแบกจ้างเหมาทั้งปีสู้กับค่าขึ้นทะเบียนแรงงานไม่ไหวยิ่งสินค้าเกษตรตกต่ำเช่นนี้ มันทำให้เกิดส่วยแรงงานและสารพัดส่วยครับ ฝากท่านรัฐมนตรีกระทรวงแรงงานทบทวนมาตรการแรงงานต่างด้าวรูปแบบพิเศษในเขตปกครองพิเศษด้วยครับผมมีข้อเสนอแนะแต่เวลาไม่พอขออนุญาตส่งถึงท่านรัฐมนตรีโดยตรงครับขอบคุณครับ
ครับต่อไปขอเชิญคุณอนันต์ปรีดาสุทธิจิตครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพผมอนันต์ ปรีดาสุทธิจิตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดชลบุรีพรรคเพื่อไทย ขอหารือท่านประธานสภาที่เคารพนะครับ พื้นที่ผมนั้นอำเภอพนัสอำเภอเกาะจันทร์มีอ่างเก็บน้ำคลองหลวงรัชโลธรอันเนื่องมาจากพระดำริ โครงการนี้มีเนื้อที่ประมาณ สองหมื่น ไร่ เก็บน้ำบรรจุได้สูงสุดจากประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ล้านลูกบาศก์เมตร มีคลองส่งน้ำทางด้านซ้ายและด้านขวา อยากจะนำเรียนท่านประธานสภาผ่านไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องคือ ชลประทานคลองหลวงราชโลธร คลองฝั่งซ้ายฝั่งขวานี้ ขอสไลด์ด้วยฮะ ทำไปหลายสิบปีแล้วแต่ยังไม่ไม่เสร็จเนื่องจากปีนี้นั้นฝนได้ทิ้งช่วงแล้ง ทำให้เกษตรกรนั้นเสียหายไปจำนวนมากโดยเฉพาะ ข้าว ถ้า คลองส่งน้ำทั้งซ้ายทั้งขวาเสร็จเนี่ยพี่น้องประชาชนนั้นคงจะได้ใช้ เกี่ยวกับน้ำอย่าง มากมาย โดยเฉพาะคลองฝั่งซ้ายนั้น เลียบพื้นที่ชลประทาน สายชบที่สามหนึ่งศูนย์เจ็ด ระยะทางประมาณสิบกิโลเมตรเป็นพื้นที่สูงสูงต่ำต่ำ เนื่องจากตรงไหนลึกก็ลึก อยากจะให้ชลประทานนั้นทำฝาปิดแล้วก็เอาดินมากลบเกลี่ยให้อยู่ในสภาพเดิมเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาที่พี่น้องประชาชนในย่ำค่ำคืนนั้นเกิดอุบัติเหตุในตกไปในร่องน้ำได้ ประการที่สองนะได้รับการร้องเรียนจากท่านสจสมนึกทองแก้วท่านนายกณรงค์เข้มน้อย ทางสายชลประทานหมายเลข กิโลเมตรที่หนึ่งถึงกิโลเมตรที่ยี่สิบสามกิโลเมตรที่ยี่สิบสามถึงกิโลเมตรที่สามสิบสี่กิโลเมตรที่สามสิบสี่ถึงกิโลเมตรที่สี่สิบสี่ เป็นความรับผิดชอบของชลประทาน ราชโลธรและชลประทานฉะเชิงเทราเนื่องจาก เส้นทางสามเส้นนี้ได้รับความเสียหายเป็นจำนวนมากพี่น้องประชาชนในร้องเรียนมาผ่านสื่อก็แล้วแต่ผ่านผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นยังไม่ได้เกิดความดูแลอยากจะให้ท่านประธานนั้นทำหนังสือถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้โปรดแก้ไขให้พี่น้องประชาชนได้รับความสะดวกสบายขอขอบคุณครับ
ครับต่อไปขอเชิญคุณเสียจำปัดทองครับ
เรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ผมเสียจำปาทองสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลสัดส่วนเครือข่ายแรงงานผมมีเรื่องจะหารือท่านประธานสองเรื่องครับเรื่องที่หนึ่งบริษัทอัลฟาสปินนิ่งจำกัดและบริษัท เอ เอ็ม ซี สปินนิ่งจำกัดนะครับตั้งอยู่อำเภอพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการนะครับประกอบกิจการเกี่ยวกับสิ่งทอ เลิกจ้างลูกจ้างและไม่จ่ายเงินค่าชดเชยและเงินอื่นๆที่ลูกจ้างมีสิทธิ์ได้รับนะครับ ทั้งสองโรงนี้ทำเหมือนกันเลยครับก็คือเลิกจ้างและไม่จ่ายเงินค่าชดเชยให้กับลูกจ้างสร้างความเดือดร้อนให้กับลูกจ้างและมีผลกระทบกับครอบครัวของลูกจ้างเป็นจำนวนมาก ลูกจ้างทั้งสองแห่งนะครับได้เดินทางไปยื่นหนังสือกับผู้ว่าราชการจังหวัดสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานรัฐมนตรีกระทรวงแรงงานแต่ว่าณขณะนี้หน่วยงานของรัฐยังไม่สามารถที่จะติดตามนายจ้างให้นำเงินมาจ่ายให้ลูกจ้างได้จึงขอเรียนท่านประธานไปยังรัฐมนตรีกระทรวงแรงงานและนายกรัฐมนตรีขอให้เร่งดำเนินการแก้ปัญหาให้กับลูกจ้างอย่างเร่งด่วนด้วยโดยมีข้อเสนอดังนี้ครับขอให้รัฐบาลติดตามตัวนายจ้างนำเงินมาจ่ายให้ลูกจ้างตามคำสั่งพนักงานตรวจแรงงานนะครับถ้ารัฐไม่สามารถติดตามนายจ้างได้ขอให้รัฐอนุมัติเงิน จ่ายให้กับลูกจ้างก่อนนะครับแล้วก็ไปติดตามเอากับ นายจ้างมาจ่ายคืนให้กับรัฐบาลคืนนะครับข้อที่สามขอให้รัฐบาลดำเนินคดีทั้งทางแพ่งและทางอาญากับนายจ้างเพื่อไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างกับนายจ้างบริษัทอื่นอีกครับข้อที่สองครับ สืบเนื่องจากเรื่องแรกก็คือเรื่องเกี่ยวกับการจำกัดสิทธิเสรีภาพของประชาชนเมื่อวันที่ยี่สิบหกกันยาที่ผ่านมาลูกจ้างหญิงนะครับอายุเฉลี่ยประมาณห้าสิบปีประมาณสองร้อยห้าสิบคนเดือดร้อนนะครับจากการถูกเลิกจ้างเดินทางไปที่ทำเนียบรัฐบาลหวังจะไปยื่นหนังสือกับนายกรัฐมนตรีแต่ถูกเจ้าหน้าที่ตั้งแผงเหล็กสกัดกั้นนะครับไม่ให้ลูกจ้างเดินทางไปยื่นหนังสือได้นะครับมีเจ้าหน้าที่ยืนเรียงรายนะครับประมาณว่าลูกจ้างเป็นผู้ร้ายประมาณนั้นนะครับทั้งที่พวกเขาเป็นแรงงานหญิงนะครับแล้วก็ได้รับความเดือดร้อนอย่างมากมีลูกจ้างเขาถามผมว่าเราอยู่ภายใต้รัฐบาลพลเรือนหรือรัฐบาลทหารกันแน่นะครับสองก็คือเขาถามว่าทำไมนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่ไปตามนายจ้างนะครับที่นายจ้างโกงพวกเขาแล้วมาสกัดกั้นลูกจ้างเพื่ออะไรนะครับผมจึงขอเรียนท่านประธานไปยังนายกรัฐมนตรีช่วยสั่งการไปยังเจ้าหน้าที่ให้หยุดจำกัดสิทธิเสรีภาพของประชาชนสร้างบรรยากาศแบบรัฐรัฐบาลพลเรือนที่เคารพหลักสิทธิประชาธิปไตยรับฟังปัญหาของลูกจ้างและเร่งแก้ปัญหาความเดือดร้อนของลูกจ้างอย่างเร่งด่วนครับขอบคุณครับท่านประธาน
ครับต่อไปก็ก็เชิญคุณมนัสนันท์ลินวรัตน์ครับ
เรียนท่านประธานสภาที่เคารพกับผมนายมนัสนันท์ หลีนวรัตน์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตห้าจังหวัดปทุมธานีพรรคเพื่อไทย วันนี้กับผมมีปัญหาของพี่น้องที่จะปรึกษาหารือกับท่านประธานสามประเด็นดังนี้ ประเด็นที่หนึ่งกับผมได้รับเรื่องประสานงานจากท่านสจนรุจาคุมทรัพย์สจคลองหลวง เขตเก้าจังหวัดปทุมธานี ขอความอนุเคราะห์ท่านประธานผ่านไปยังกรมชลประทานและกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ จัดสรรงบประมาณเพื่อก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็กพร้อมติดตั้งไฟฟ้าส่องสว่างในเขตพื้นที่ตำบลคลองหกอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีบริเวณเลียบคลองแอนห้าหกหมู่ที่สองหมู่ถึงหมู่ที่สิบสี่เป็นระยะทางสิบห้ากิโลเมตรและบริเวณเลียบคลองแอนหก เจ็ดหมู่ที่สี่ถึงหมู่ที่สิบสี่ เป็นระยะทางสิบสี่กิโลเมตรเนื่องจากปัจจุบันประชาชนและเกษตรกร ใช้ถนน เส้นทางหลักนี้ขนส่งพืชทางการเกษตรเป็นหลัก แต่ประสบปัญหาการคมนาคมเนื่องจากมีสภาพเป็นถนนลูกรังชำรุด เป็นหลุมเป็นบ่อ เวลากลางคืนไม่มีไฟส่องสว่างจึงทำให้เกิดอุบัติเหตุกับผู้ใช้รถใช้ถนนบ่อยครั้ง ประเด็นที่สองกับผมได้รับเรื่องจากท่านสจ นรุจาคุ้มทรัพย์ ขอความอนุเคราะห์ท่านประธานผ่านไปยังกรมชลประทานและ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์จัดสรรงบประมาณเพื่อติดตั้งไฟฟ้าส่องสว่างบริเวณเลียบคลองระบายน้ำที่หกหมู่ที่หนึ่งถึงหมู่ที่สิบสี่ฝั่งตะวันออกเป็นระยะทางสิบเจ็ดกิโลเมตร และฝั่งตะวันตกเป็นระยะทางสิบสองกิโลเมตร ตำบลคลองหกอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีเนื่องจากปัจจุบันพบว่ายังขาดแคลนไฟฟ้าส่องสว่างทำให้พี่น้องประชาชนในเขตพื้นที่ เดินทางสัญจรในเวลากลางคืนเป็นไปด้วยความยากลำบากอีกทั้งยังเป็นสาเหตุหลักของการก่อปัญหาอาชญากรรมในยามวิกาลด้วยครับท่านประธานประเด็นที่สามปัญหายาเสพติดในจังหวัดปทุมธานี กับผมได้รับเรื่องประสานงานจากสจเกวลิน หลีนวรัตน์ ปทุมธานีเป็นศูนย์กลางของแหล่งพักยาเสพติดขนาดใหญ่ง่ายต่อการกระจายสินค้า ยาเสพติดที่ขนมาจากภาคต่างๆและยังง่ายต่อการเข้าถึงของพี่น้องประชาชน จังหวัดปทุมธานี เมื่อวันที่ สี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตำรวจสืบภาคสองได้ทลายแหล่งซ่อนยารายใหญ่คลองเจ็ดตำบลลำผักกูดอำเภอธัญบุรีหลายรายการยาบ้าสามล้านเม็ดยาไอซ์สิบเอ็ดกิโลกรัมเคตามีนห้ากิโลกรัมพร้อมอาวุธปืนสงคราม เป็นเหตุให้พี่น้องประชาชนนั้นกังวลและเป็นห่วงบุตรหลานจึงได้ฝากเรื่องมาทางกับผมให้ฝากท่านประธานไปยังรัฐบาลเพื่อให้แก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างจริงจังขอบคุณครับท่านประธานครับ
ครับ <coughs> ต่อไปขอเชิญคุณนิยม ดิษวัฒนะ ดิษธนะ เดี๋ยวขอประทานโทษครับวิวัฒน์ ดิษธนกุลครับ เชิญคุณนิยมครับ
ครับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับกระผมนิยมวิวัฒนดิตกุลครับ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดแพร่เขตสองท่านประธานครับ สสช คือสถานบริการสาธารณสุขชุมชนนะครับเป็นหน่วยบริการสุขภาพ ระดับหมู่บ้านนะครับ ซึ่งจัดขึ้นเฉพาะ พื้นที่ที่มีความกันดารห่างไกล เข้าถึงบริการได้ยากนะครับ ก็จะมีพนักงานอยู่เพียงไม่กี่คนนะครับ เช่น พยาบาลหนึ่งคน นักวิชาการสาธารณสุขหนึ่งคนพนักงานช่วยเหลือหนึ่งคนลูกจ้างหนึ่งคนนะครับ ผมได้รับการประสานงานมาจาก องค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่นะครับซึ่งมีท่านอนุวัฒน์ วงศ์วรรณนะครับเป็นนายก องค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่ ซึ่งตอนนี้ได้รับการถ่ายโอน โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลหรือรพสตมากว่าเจ็ดสิบแห่งแล้วนะครับและจะถ่ายโอนให้ครบภายในเร็วๆวันนี้นะครับประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบแห่ง แต่ก็ยังมีอีกสองแห่งนะครับที่ยังมีสภาพเป็นสสชคือสถานบริการ สาธารณสุขชุมชนก็คือหนึ่งสสชบ้านแม่แรมตำบลตะปูนอำเภอสองจังหวัดแพร่ อันที่สองก็คือสสชบ้านห้วยห้อม ตำบลบ้านเวียง อำเภอร้องกวางจังหวัดแพร่ ซึ่งจะดูแลพี่น้อง ชนเผ่าม้งนะครับ ที่อยู่บนภูเขาสูง แต่ละแห่งนี้มีประชากรกว่า สองพัน คนนะครับ ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ห่างไกลจากโรงพยาบาลชุมชน การเดินทางก็ลำบากเพราะเป็นภูเขาสูง จึงขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องยกฐานะสสชทั้งสองแห่งที่เหลือในจังหวัดแพร่เนี่ยนะครับ ไปเป็นโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบล ทั้งนี้เพื่อประโยชน์ที่พี่น้องประชาชน ชนเผ่าของเรานะครับจะได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น มีสุขภาพ ที่ดีขึ้นนะครับจึงขอเรียนไปทางหน่วยงานที่รับผิดชอบได้โปรด ช่วยดำเนินการกราบขอบพระคุณครับ
ต่อไปขอเชิญคุณทิวันรัตน์อังกินันท์ครับ
เรียนท่านประธานสภาผู้แทนที่เคารพดิฉันนางทิวรัตน์อังกินันท์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตหนึ่งจังหวัดเพชรบุรีพรรครวมไทยสร้างชาติดิฉันมีปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องชาวจังหวัดเพชรบุรีมาหารือซึ่งเป็นปัญหาปากท้องที่ต้องรีบแก้ไขขออนุญาตนำเรียนท่านประธานดังต่อไปนี้เนื่องจากจังหวัดเพชรบุรีเป็นจังหวัดที่มีการเลี้ยงโคขุนและโคพื้นเมืองมากเป็นจังหวัดหนึ่งของประเทศจากการสำรวจข้อมูลเกษตรผู้เลี้ยงสัตว์และปศุสัตว์รายเดือนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และจากการลงพื้นที่ได้รับฟังปัญหาจากเกษตรกรโดยเฉพาะกลุ่มผู้เลี้ยงโคพบว่าส่วนใหญ่ได้สะท้อนถึงปัญหาเรื่องของราคาโคเนื้อและโคขุนที่มีราคาตกต่ำและยังประสบปัญหาในการส่งออกโคเนื้อและโคขุนได้น้อยลงอีกด้วยอีกทั้งปริมาณการนำเข้าเนื้อวัวจากต่างประเทศเป็นจำนวนมากจึงทำให้ราคาของโคเนื้อและโคขุนในประเทศไทยมีราคาตกลงอีกส่งผลให้รายได้ของเกษตรกรลดลงรวมทั้งรายจ่ายที่เพิ่มขึ้นเพราะบางพื้นที่ต้องประสบกับปัญหาความแห้งแล้งฝนไม่ตกไม่มีหญ้า ต้องเลี้ยงวัวด้วยอาหารสำเร็จรูปทำให้ต้นทุนในการเลี้ยงนั้นสูงขึ้นเกษตรกรจึงจำเป็นต้องลดปริมาณการให้หัวอาหารแก่วัวจึงทำให้วัวมีน้ำหนักลดลงส่งผลให้ปริมาณเนื้อวัวไม่ได้ตามที่ตลาดต้องการและส่งไปขายไม่ได้เกษตรกรจึงจำเป็นต้องไปกู้ยืมเงินทั้งในระบบและนอกระบบทำให้มีหนี้สินเพิ่มขึ้นและชำระหนี้ไม่ได้ตามกำหนดและยังมีเรื่องของโรคระบาดในสัตว์ที่ทำให้การซื้อขายเนื้อวัวมีจำนวนลดลงอย่างมากเพราะผู้บริโภคเกิดความกลัวในการกินนอกจากนี้ยังมีเรื่องของราคากุ้งและสุกรที่สวนทางกับราคาสัตว์ทำให้เกษตรกรอีกส่วนหนึ่งขาดทุนเป็นจำนวนมาก ดิฉันจึงขอนำเรียนต่อท่านประธานสภาไปยังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และกระทรวงพาณิชย์รวมถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อพิจารณาหาแนวทางการแก้ไขปัญหาราคาโคเนื้อและโคขุนกุ้งและสุกรและเรื่องของต้นทุนอาหารสำเร็จรูปรวมทั้งหาแนวทางแก้ไขการป้องกันโรคระบาดและผลักดันคุณภาพโคเนื้อโคขุนกุ้งและสุกรในประเทศไทยให้ดียิ่งขึ้นรวมทั้งเพิ่มตลาดการซื้อขายเพิ่มรายได้และปริมาณการส่งออกให้แก่เกษตรกรดิฉันขอกราบขอบพระคุณท่านประธานที่ให้ดิฉันเป็นตัวแทนในการผลักดันปัญหาปากท้องของพี่น้องชาวเพชรบุรีในครั้งนี้ด้วยค่ะขอขอบคุณค่ะ
ครับต่อไปขอเชิญคุณทรงยศ ลำสูตรครับ
ครับกราบเรียนท่านประธานที่เคารพครับผมทรงยศรามสูตรสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดน่านพรรคเพื่อไทยมีเรื่องจะหารือผ่านท่านประธานไปยังกรมทางหลวงเพื่อแก้ไขปัญหาในพื้นที่นะครับ เรื่องแรกนะครับ ในส่วนของถนนเลี่ยงเมืองน่านนะครับเมืองน่านเป็นเมืองรองเมืองแห่งการท่องเที่ยวและเชื่อมกับสปป.ลาวแต่ว่าถนนเข้าเมืองเนี่ยเป็นคอขวดซึ่งกรมทางหลวงก็มีโครงการที่จะทำถนนเลี่ยงเมืองนะครับผ่านสองตำบลในเขตอำเภอเวียงสาและแปดตำบลในเขตอำเภอเมืองระยะทาง ยี่สิบสี่จุดแปด กิโลเมตรนะครับซึ่งโครงการนี้นะครับได้ดำเนินการนะครับสำรวจออกแบบเรียบร้อยแล้วก็รับฟังความคิดเห็นของพี่น้องประชาชนเรียบร้อยอัพอัพสไลด์เมื่อกี้นะครับ นะครับซึ่งตอนนี้ติดอยู่นิดเดียวนะครับรอให้ทางกรมทางหลวงเนี่ยส่งรายละเอียดให้สำนักกรรมสิทธิ์นะครับจะดำเนินการต่อแล้วก็หวังว่าเมื่อสำนักกรรมสิทธิ์นี้ดำเนินการต่อแล้วเนี่ยนะครับก็จะได้ผลักดันนะครับให้กรมทางหลวงเนี่ยพิจารณางบประมาณในเรื่องของถนนเลี่ยงเมืองน่านนี้ต่อไปนะครับเรื่องที่สองนะครับเรื่องถนนหมายเลขหนึ่งศูนย์เก้าหนึ่งนะครับเชื่อมระหว่างน่านอำเภอบ้านหลวงแล้วก็เชียงม่วนของพะเยาและทางหลวงหมายเลขหนึ่งศูนย์สองหกนะครับเชื่อมระหว่างอำเภอเวียงสานาน้อยนาหมื่นนะครับอยากจะฝากให้กรมทางหลวงเร่งรัดนะครับงบ อี ไอ เอ เพราะว่าถ้าทำ อี ไอ เอ เสร็จได้เนี่ยถึงจะของงบมาปรับปรุงและขยายเส้นทางได้ เรื่องสุดท้ายนะครับตามภาพนะครับเรื่องสะพานปากนายนะครับมีการสำรวจออกแบบเอาเส้นตรงกลางนะครับเป็นแนวที่สองนะครับเชื่อมระหว่างตำบลนาทนุงอำเภอนาหมื่นแล้วก็ตำบลท่าแฝกอำเภอน้ำปาดจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ ซึ่งโครงการนี้นะครับกำลังสำรวจออกแบบนะครับโดย ลักษณะโครงการเนี่ยจะเป็นสะพานยาว สองร้อยแปดสิบ เมตรหลบชุมชนปากนายซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวของอำเภอนาหมื่นนะครับแล้วก็มีคันยาวอีกหนึ่งร้อยสี่สิบ เมตรแล้วก็จะมีสะพานยาว หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรเชื่อมเขื่อนสิริกิติ์นะครับถ้าโครงการนี้สำเร็จเนี่ยนอกจากจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงพาณิชย์แล้วเนี่ยจะเป็นความสะดวกสบายเชื่อมระหว่างภาคเหนือตอนบนฝั่งตะวันออกมาภาคเหนือตอนกลางนะครับซึ่งโครงการนี้ ดำเนินการงบ อี ไอ เอ ปีหกหกและหกเจ็ด สามสิบ ล้านก็ฝากทางกรมทางหลวงเนี่ยได้เตรียมความพร้อมเมื่องบนี้ผ่านแล้วเนี่ยก็จะได้ขออนุญาตทาง อุทยานทางป่าไม้แล้วก็ทางเขื่อนสิริกิติ์นะครับให้เรียบร้อยแล้วก็ฝาก กรมทางหลวงได้อนุมัติงบประมาณนะครับถ้าไม่ทันปีหกแปดก็หกเก้างบผูกพันก็ยังดีนะครับขอบคุณครับ